สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พาทุกคนครับมาอยู่กันที่PIMAN CLINIC ครับวันนี้เป็นสถานที่ใหม่ล่าสุดครับที่เราย้ายมาจากถนนสิริมังคลาจารย์ครับมาอยู่ที่นี่ครับในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรานะครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะพาทุกคนครับไปเยี่ยมชมด้านในว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง แจ้งกันก่อนนะครับว่าที่นี่ครับPIMAN CLINIC ของเรานะครับตั้งอยู่ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับด้านหลังจะติดกับสถาบันภาษานะครับและด้านหน้าจะติดกับสนามซอฟต์บอลนะครับผมทางเข้าของคณะบริหารธุรกิจนั่นเองนะครับผมหาง่ายมากอยู่ตรงแยกไฟแดงนะครับผมอยู่ตรงข้ามกับสนามกีฬากลางของมช.เลยนะครับผมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้างตามมาเลยครับ มาถึงจุดแรกนะครับทุกท่านก็จะได้พบกับจุดเปลี่ยนรองเท้านะครับนี่เลย เสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงกันก่อนนะครับผมแล้วก็มาวัดอุณหภูมิของร่างกายว่าวันนี้อุณหภูมิของเราปกติหรือเปล่าก่อนที่เราจะไปพบกับพยาบาลและคุณหมอนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดรับรองของลูกค้าทุกท่านนะครับเวลาที่เข้ามาแล้วก็สามารถมานั่งรอรับบริการตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวก็จะมีพยาบาลเรียกให้เราเข้าห้องตรวจนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนรองเท้าเสร็จแล้วนะครับจุดแรกที่คนจะต้องมานั่นคือจุดลงทะเบียนนั่นเองนะครับผมจุดนี้เนี่ยทุกคนครับจะเป็นจุดสำหรับการวัดความดันนะครับผมแล้วก็วัดอุณหภูมิของร่างกายว่าวันนี้ร่างกายของเราสามารถพร้อมที่จะรับบริการได้หรือเปล่านะครับ อย่าลืมวัดไข้กันด้วยนะครับผมต้องวัดไข้กันด้วยนะครับ ซึ่งสำหรับPIMAN CLINIC ของเรานะครับผมที่ใหม่ตรงนี้จะมีห้องตรวจทั้งหมดถึง5ห้องด้วยกันนะครับผมห้องเบอร์1ครับห้องเบอร์2ห้องเบอร์3ห้องเบอร์4และห้องเบอร์5ทุกห้องครับผมมีคุณหมอและพยาบาลนะครับให้การให้บริการให้กับทุกท่านครบวงจรครับผมพามาดูห้องตรวจเบอร์4กันดีกว่านะครับ เชเด สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็มีห้องตรวจมีห้องคุณหมอนะครับผมแล้วก็มีห้องตรวจของลูกค้าหลายๆท่านที่เข้ามารับบริการนะครับผม และสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความกังวลในเรื่องของความเสี่ยงนะครับผมหรือว่ามีความกังวลในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับก็จะมีห้องสำหรับให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านเรียกได้ว่าห้อง consult นะครับผมก็สามารถเข้าห้องส่วนตัวตรงนี้ได้เลยนี่ครับ ก็จะมีคุณหมอหรือว่าพยาบาลนะครับผมในการให้คำปรึกษาให้ทุกท่านครับในการคลายกังวลนะครับผมเกี่ยวกับปัญหาที่ทุกท่านกำลังเกิดขึ้นณตอนนี้ครบแน่นอนครับ และนี่นะครับก็คือห้องน้ำของเรานะครับผมสะดวกสบายและก็สะอาดกว้างขวางมากๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวหัวจะชนนะครับ ซึ่งในโซนนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งโซนรับรองของลูกค้าทุกท่านนะครับที่เวลาเข้ามารับบริการแล้วนะครับผมก็สามารถมานั่งรอตรงนี้ได้เป็น waiting area นะครับผมซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเคาน์เตอร์ของPIMANนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอยากจะบอกว่าลูกค้าท่านใดนะครับที่มีความกังวลในเรื่องของการตรวจ HIV หรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะครับผมอยากจะมาเข้ารับบริการที่นี่เรียนเชิญได้เลยนะครับPIMANของเรานะครับเปิดให้บริการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับมีคุณหมอและพยาบาลนะครับที่จะคอยให้คำปรึกษากับทุกท่านครบวงจรนะครับผมที่สำคัญราคาถูกมากๆนะครับผมลูกค้าที่สนใจก็สามารถเข้ามารับบริการได้เลยนะครับที่PIMAN CLINICของเรานะครับที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ